สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ หัวโตลูกเดิมชัก3ครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ มีไม่กี่อย่างเองครับ การทำนะครับ ก็มีการเซตหัวลูกนะครับ ทำง่ายๆนะครับมีแค่มีเนียม2ตัวนะครับเช็ดง่ายๆนะครับ การเช็ดหัวลูกนะครับ เราเช็ค กันไม่ดีกลัวแก้นะครับ กลัวหัวลูกสูบนะครับ ขึ้นไปชนฝานะครับ สิ่งต่อมาก็ เช็ดกระโปรงลูกสูบครับว่าเรา ชัก3มานะครับ มันอาจจะชน กับข้อเหวี่ยงได้นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ประมาณนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็เช็ดโซลารินครับเพราะว่า โซลารินนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ เพราะว่า ต้อง ใช้โซ่หย่อนๆนะครับใช้โซ่เก่าอย่างนี้ครับ หย่อน มากเลยครับถึงจะได้ครับ เพราะว่าเราใส่ไปกิน2 มิลครับ เพราะว่าหัวลูกเราก็ฉีกลงไปประมาณ1 มิลครับ เช็ดง่ายๆนะครับ เราใช้อัตราส่วนการอัดอยู่ที่ 12.5 ครับ ใช้ไม่เยอะครับ ก็จะใช้ 13 14 คงไม่ไหวครับ จะดันไกลไม่ได้ครับ เราใช้แคมเดิมนะครับ ทำแค่ลูกเดิมชัก3ครับเรียนกำลังอัดนิดหน่อยครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดฝานิดหน่อยนะครับไม่ได้แยงครับ ฝาก็เป็นเดิมๆนะครับ เกียร์เดิมนะครับ เดิมๆหมดเลยครับแต่เป็นหัวโตครับ ทำไม่ยากครับ เดี๋ยวทำวิดีโอให้ชมครับ เราติดตามเลยนะครับขอบคุณครับ